สวัสดียามเย็นๆพี่น้องครับ วันนี้พักอย่างพี่น้องพาพี่น้องมา ใส่เบ็ดครับ เตรียมเหยื่อมา เขียดหมูครับ ใส่เดือนครับพี่น้อง เบ็ดประมาณสามสิบพี่น้องครับ ใส่ไปแน่แล้วล่ะใส่ไปนี่พี่น้อง ใส่หันไปใส่ใส่เหยื่อเขียดพร้อม <laughs> ใส่เหยื่อผสมกันเลย ไปครับ ไปต่อย่างไปได้บละคู่นี่ คู่ขาดไหมคู่ขาดไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ตัวใส่หนีอีกหลังพี่น้องฟังนี่ครับ หญ้ากระสูงกล่องกระสัน ไปพี่น้องต่อครับ นี่ครับ ใส่ห้อยตองแตงอย่างนั้นเลย ฝั่งนี้ไม่มีน้ำแห้ง โอ้ตายตาย <laughs> ตกหลุมตกหลุมเดี๋ยวใส่หนีจากหลังนึงพี่น้อง โอ้เปลี่ยนใจพี่น้องเนื้อเอีย จะใส่ไส้เดือนตรงนี้น้ำตื้น น้ำมันตื้นพี่น้องใส่ไส้เดือนดีกว่า ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันตอน ยามเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับผมไปครับ เก็บห้อยต้องแต่งต้องแต่ง โอเคไปต่อ ขออนุญาตใส่เบรกก็ต่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวตั้งเจอกันตอนมายามอีกรอบหนึ่งครับผม ไปครับสวัสดีครับ